เจอแต่เรื่องร้ายหมดไม่เหลือทางไปสิท่า ก็ดูสภาพแกสิโคตรจะหมดหวัง สุขโซและโสมมดังห้องน้ำก็กลางร้างบา ขาดยาสมองเบอร์เบอร์สติพัง ลงทางสุดขวางชีวิตแกร่มสลาย อยากบอกให้แกฟังใช่ชิบหาย
เดี๋ยวไงนะ
ไอ้ขี้แพ้เอ้ยแกมันขี้แพ้ดูดิแม่งโคตรจะขี้แย่แย่แย่นั่นก็เธอลูกแง่ฉันกับแกขี้แพ้พอกัน
ขอบใจ
แกมันต้องแดกขี้ยาต่ำชั้นสังคมเอื้อมละอาแกนี่แหละคันในคันนั่งรับลามจอยมีแต่มีเพื่อนแกไงนี่
มันควรทำให้ฉันรู้สึกดีไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนก็คิดว่าคงไม่เหลือใครที่เข้าใจ เรื่องสะอิดสะเอียนที่กุ้มเข้าลุมฉัน แต่ถ้าบางครั้งลองบึ้มกำแพงมองก็รู้ได้ ว่าเราต่างมีโชคชะตาเฉียสุดเชีย
ฉันเองต้องหายทั้งวิญญาณให้ไอจิตเพียน
และแกคงต้องคิดว่าแจ่มแท้ไปจากนี้กันเถอะ ไอ้ขี้แพ้พวกเรามันขี้แพ้แต่มันก็ยังโอเคว่ะ
เมาโคกมกดับเนี่ยนะ
เขาว่าก็โอตาเอง
เป็นขี้แพ้โง่เที่ยวไปคุยหมอชวนคุยฟังฟันจนรู้ว่าไม่ใช่ฉันเท่านั้นที่แย่
ฉันกับแกขี้แพ้พอกัน เรื่องการพนันเสียงดวงนี่ชอบเชียว
การได้ลองชอบจริงทุกสิ่งเสียวอยากได้ยาหรือว่าเซ็กทอยได้เลย
เอาดิน้องแล้วมาสิงเอาซองมาเลย
อย่าพอมาจันมันวุ่นหมดแย่จังอะ
ให้ดวงวิญญาณเพื่อขายแหลกขายหลังตกอยู่ใต้ตีนไอ้ปีศาจ
ปากข้างกดทับให้ทุกสุดเข็นไม่เว้นไว้ ไอ้ขี้แพ้เอ่ยแกมัน
ขี้แพ้บางทีถ้าเราแค่ยอมทน
ขี้เยี่ยวกับพุงชนคนที่ลงเอยคงจะเปลี่ยน
เลิกเกลียดขี้หน้าตัวเราเองแล้วมุ่งหน้าให้เราพบหวังที่รอดทางเทกระดานเปิดรับโชว์ว่าเป็นไอ้ขี้
แพ้ แบบ